พูดแล้วโอ้โห ถมสระครับพี่น้อง ร้อยกว่ารถบ่พอดอกครับพี่น้องเอ้ย กันมาแล้วครับพี่น้อง รถไถยันมา พูดแล้วยกมือพูดแล้ว <laughs> แล้วก็สิมีอีกคันหนึ่งครับ อีกคันหนึ่งอยู่ทางพุ่นครับ ว้ายอีกคันหนึ่ง ปลากระไรเลยครับพี่น้อง ปลาเนี่ยกระไรหลายโตเลยปลาดุกก็มีปลาสลิดก็มีครับ พูดแล้วว้าย โอ้ คืออยู่เลยด้านแบบนี้คืออยู่คืออยู่คืออยู่ เขาบ่ต้องหอบดินมาหลายครับพี่น้อง เอ้ยยิ้มเปื่อยๆแล้ว แนว อืม หอบดินมาเรื่อยๆครับพี่น้อง บ่ต้องหอบมาหลายครับ มันเปลืองค่าน้ำมันครับพี่น้องเออเอามาถิ่มไว้แบบนี้ก็พอแล้ว บ่ต้องถิ่มไว้หลายครับ มาเรื่อยๆครับ อืม นั่นเห็นบ่ ดินเหนียวครับพี่น้อง มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆบ่หลาย แต่ว่ามาได้ครับพี่น้อง อืม เบิ่ง บ่ต่ำกว่าร้อยห้าสิบรถครับ ซานี่ เฮ็ดทางให้รถหกล้อขึ้นมาได้ครับ ดันขึ้นมาเรื่อยๆครับพี่น้อง เออมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ใส่เกียร์สโลว์มาเรื่อยๆครับ นาน นานเห็นว่า มันบ่ยากแต่ว่ามันบ่ง่ายดอกครับพี่น้อง มาเรื่อยๆเอ้ยยกล้อคนเดียว ปาดเอาส่วงคุณเทิง มาเรื่อยๆเออมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ พูดน่ะ พูดน่ะโอ้ยไป เอา ดันมาเรื่อยๆพี่น้อง อืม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  มาเรื่อยๆเออพูดแล้ว มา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  มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปแม่เออแม่ ยังติดอยู่ทางข้างทางข้างอยู่ไหม มันยังไปบ่ได้ครับพี่น้องโอ้ย ทางพูดก็ไปเรื่อยๆครับพี่น้องโอ้ยไปเรื่อยๆครับ อืมไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าโทรศัพท์ผมก็วางไว้อยู่เถียงหน้าผู้เดียวนั่นไหม โทรศัพท์ไหม เอากระสร้างมันครับพี่น้อง เขาก็ถ่ายไปเรื่อยๆครับ นั่นแหละรถ อืม อืม ปาดออกอีกจักหน่อย ปาดออกอีกจักหน่อย เออปาดไปเลย นั่นพูดแล้วไปหอด พูดแล้ว โซโล่เด้อเกียร์โซโล่เด้อนี่ เกียร์ธรรมดามันทำบ่ได้แล้วดินเหนียวครับพี่น้อง มันดินเหนียวเด้อ มันทำบ่ได้ ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง มันเป็นสูตรของเขาครับพี่น้อง นั่น ลงผานหกครับพี่น้อง ลงผานหกมันก็ได้ง่ายเด้ นั่นไปอีกแล้วเห็นบ่ นี่ก็ถอย ถอยมาเรื่อยถอยมาอีกถอยมาเรื่อยๆ วันนี้เขาก็ปาดทางหน้าไปเรื่อยๆ นั่นเห็นบ่ ปาดแห้งโพดหัวหน้าเอ้ย ไปเรื่อยๆครับพี่น้องโอ้ยไปเรื่อยๆ เออก็ไปเรื่อยๆตัวเนาะ เนี่ยมาเห็นได้มุมนี้